เมื่อวานนี้นะคะ สหภาพแรงงานการบินไทยมีการรวมตัวกันที่สำนักงานใหญ่การบินไทยค่ะเพื่อคัดค้านแผนที่กระทรวงการคลังขอแก้ไขเพื่อให้เพิ่มผู้บริหารแผนจำนวน2รายจากกระทรวงการคลัง1รายและกระทรวงคมนาคม1รายและขอให้ที่ประชุมเจ้าหนี้ซึ่งมีการประชุมไปเมื่อวานนี้โหวตไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ค่ะเนื่องจากสหภาพแรงงานการบินไทยเห็นว่านี่คือการแทรกแซงของทางการเมืองนอกจากนี้สหภาพแรงงานการบินไทยยังยืนยันด้วยนะคะว่าสาเหตุที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนประสบปัญหาขาดสภาพคล่องขาดทุนนับแสนล้านบาทมันเกิดจากปัญหาทุจริตคอร์รัปชันค่ะเป็นองค์กรที่ไม่มีธรรมาภิบาลไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ ซึ่งสหภาพแรงงานเขามองว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวแทนฝ่ายรัฐบาลที่ถูกส่งเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริษัทหรือว่าเข้ามาเป็นบอร์ดบริหารนี่แหละค่ะสหภาพแรงงานจึงขอคัดค้านการส่งผู้แทนภาครัฐ2คนจากคมนาคมและจากการคลังเพิ่มเข้ามาในผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการและให้พนักงานบริษัทการบินไทยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับธุรกิจการบินมีประสบการณ์มีความรู้ได้ใช้ความรู้ความสามารถโดยปราศจากการแทรกแซงการเข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อวานนี้หลายคนก็ถกเถียงกันนะคะการคลังก็บอกว่า เขาในฐานะเจ้าหนี้ก็อยากจะส่งของคลังของคมนาคมเนี่ยเข้าไปในแผนฟื้นฟูกิจการเพื่อที่จะมองว่าอันไหนมันพอจะ
ค่ะ
เดินหน้าต่อไปได้บ้างเนื่องจากการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติแต่สหภาพแรงงานเองนะคะก็บอกว่า
อืม
การเมืองคนของการเมืองเนี่ย
อืม
จะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับธุรกิจนี้มากน้อยขนาดไหนถ้าเทียบกับคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ด้วยกันหรือคนที่อยู่ในการบินไทยด้วยกันเดี๋ยวต้องรอดูว่ากระทรวงการคลังจะว่ายังไงค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเมื่อวานนี้การบินไทยเขามีการประชุมเจ้าหนี้แผนฟื้นฟูการบินไทยด้วยเขาก็เลยออกมา
ค่ะ
action ในส่วนของสหภาพแรงงานการบินไทยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยใช้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าพนักงานที่เขามีประสบการณ์เข้าไปเป็นบอร์ดก็ได้นะคะในการฟื้นฟูการบินไทยนั่นเองเพราะว่าก็จะมีความรู้แล้วก็มีข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาในการบริหารงานของการบินไทยนะคะ
มีประสบการณ์